สไลด์ สไลด์เลยโอ้ โอ้กระโดดอีเกือบกาเลยเกือบกันโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโอ้ โห นี่ไงวิ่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 ง โว้
ตัวไปแบกเอาบ่แม่นไปยกเอาอันบัง
อ่ะ นี่
ดับเพลิงนะข้างรถ กระเป๋าไว้ข้างรถ
มันมีมาอยู่นะละ
เขา
มันมีคนมานะ ตกลง
เอาไว้อันนั้นแหละ
เรียบร้อยแล้ว ต่อไปทำงานก่อน นะ
You're already where you were meant to
แบบนี้ มันอีกคนหนึ่งกำลังถูกปวดหัวนะ
The pressure's removed.
มัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
We offer you comfort, harmony, and order,
โว้ เอาปวดหัวปวดหัว
requiring only
มันเกิดอะไรขึ้นโว้เต็มเลยเต็มเลย โว้ มันไม่ไหว เอาถอดหูฟังออกเลย สัญญาณเตือน วิ่งหนี โว้ เอา มันวิ่งหนีไปแล้วโว้ เอา ถอดเสื้อออกเลยแบบนี้ โอ้ โดดลงเลยอย่า อ่ะ เว้ย อ่ะ ก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballFunner Music นะครับวันนี้เราก็ในเกม Vector นะครับ มากดแบบมันเล่นไทยวิ่งหนีไปนะ ก็ โอเคกด play เลย เอาคลาสสิก เอา continue เอาละ โอเคกด play เลย ได้โอเค โว้วิ่งหนีเลยโว้ กระโดดเลยกระโดดโอ้กระโดดโอ้ อุ้ย เกือบกระโดดเลยเนี่ย เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้ โว้ มันสไลด์เลยสไลด์ เกือบตายเกือบตายโว้ เว้ย นี่โว้ นี่ไง นี่ วิ่งวิ่งวิ่งโดดโอ้โห ว่ะ โว้ สุดยอดเลย นี่โดดเลย เนี่ยโว้ยมันมีเจ้าหน้าที่มาอยู่เนี่ย โว้ แม่พอดีเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย นะ โอเคเป็นอารากด continue นะ โอเค ไม่เอาอะ เอาละ กด play อีกครั้งหนึ่งนะ รีวิวที่2นะเป็น ฮะ โว้ เว้ย เย้ย โดนไม่ทันเว้ย นี่โอ้โห โว้โอ้ my god โว้แจ๋ว นี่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 โอ้โห yes โว้ กระโดด กระโดดเลย โว้ เกือบหายไปหมดทันที โว้ นี่ไง สำเร็จเลยเยี่ยม แบบครั้งที่3ไหม โอเคโอเค นี่ไงโว้ นี่โว้โว้ นี่เย่ สไลด์ สไลด์เลยโอ้ โอ้กระโดดยี่เกือบกาเลยเกือบโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโว้ โว้ นี่ไงวิ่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 ง โว้ โอ้ ลนเลยวัว นี่วะ อุ้ยกระโดดเลย วัว นี่โว้ ฮะ นี่ไง yes นี่ไงเว้อระวัง วัว เว้ยเอาไม่ เย้ย วัว นี่โดดเลย วัว เกือบอีกครั้งหนึ่งเกือบอีกครั้งหนึ่งวัว อุ้ย นี่ไง นี่ไง yes เอ้า โอ้โหครั้งแบบนี้วะ นี่ นี่ เออ เว้ย นี่เว้ย เย้ย ว้นี่กระโดดเลย เว้ย นี่โดดโดดโดด ว้ yes ว้ วิ่งมันโดดมา โยให้ตายสิ โว้ย โอ้ my god เต็มเลย ว้ ว้ นี่เย้ย โว้ยมันโดดเลย นี่สุดชีวิตเย้ ว้ เยี่ยมเลย นี่ไงโดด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  เนี่ย เกือบตายโว้ นี่ โว้ โว้ยตายเกือบเกือบเกือบ นี่โอ้สำเร็จเลยเยี่ยมปลอดภัย ไหม โอเคครั้งที่5นะ แบบครั้งที่4แบบ โอ้ยเงินไม่พอนะ เออ แบบเอาใหม่ก่อนเนาะเอาใหม่ โอเค นี่เย้ย มันต้องลงมาอยู่โอเค โอเค กด play ใหม่ก่อนดีกว่านะโอเคโอเค นี่ไง โอ้โห นี่ไง ว้าว ว้าว นี่ไง ย่ำเลยสุดยอดนะ ว้าว เป็นทำให้ตายดีจริงๆเนาะ เยี่ยมได้ดาวมาแล้วว้าว งั้นเอาแบ็กก่อน เยี่ยมได้กลับมาแล้ว yes โอเคกด play นะเอาละ ว้าวโดดเลย อุ้ย ว้าว อุ้ยมัน อี ว้าว อุ้ย อุ้ย นี่ไงนี่ เยี่ยม เงอ นี่ไง ว้าวสำเร็จเลย ว้าวไม่ทันเลย นี่ไง นี่สปีด ว้าวอ้าวโอ้ นี่เย่ เว้ย มันโดดแบบไปวิ่งมาเย่เว้ย โว้เอาไหมโว้โว้มา โว้ นี่ นี่ไงเย้ย นี่ไง นี่ อ้าวโอ้ my god เออ นี่วัว เอ้ย เกือบตายดีจริงๆวัว นี่โดดโดด วัว นี่ไง วัวโอ้ my god เด็ด นี่ เอาไปนี่ไง โอ้ นี่เอาไปกินเลยเยี่ยม อ่ะ นี่ นี่ เยี่ยม นี่ โว้ นี่ นี่หนึ่งสอง สาม เออ วัว งั้นเอาพรุ่งนี้ก่อนละกันนะ โอเค เอาละก็จบคลิปแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยกด subscribe และกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วคลิปเจอกันใหม่แล้วไปสวัสดีครับเย้